ท่านเจ้าขุนขอรับ
เกิดอะไรขึ้น
เจอสังทองแล้วขอรับ
สังทองน้องข้า สังทองอยู่ไหนหรือ
อยู่ด้านนู้นขอรับ
พาข้าไปหาสังทองเถิด
แต่เกรงว่า ท่านเจ้าขุนจะรับไม่ได้ขอรับ
ทำไมข้าจะรับไม่ได้น้องข้า
ท่านขุนไปดูกับตาตัวเองเถอะขอรับ
ไปเร่งพาข้าไป
ไปขอรับ
<laughs> สั่งทองมาแล้วขอรับ
นี่สังทองไปโดนอะไรมาเนี่ย
ขอโทษขอรับสังทองโดนวัวเหยียบขอรับ
โอ้ยนี่ไม่ใช่สังทองแล้วสังใครเนี่ย ขอโทษนะ
ครับ
นี่สังทองตอนเด็กเหรอ
ใช่ขอรับ
โถน้องข้าโอ้ยเปลี่ยนไปตอนโตได้เลยไหม
ได้ขอรับ ไอ้สังเปลี่ยนร่างเลยหนู
ขอรับ
มาแล้วท่านพี่ ตอนเด็กข้ากินซอยจุเยอะไปหน่อย
ให้วันนี้หลากหลายคนก็ ชมไลฟ์สดของฟุตบอลเจ็ดสีนะครับเสร็จแล้วก็มาม่วนมาหน้าต่อหน้าเวทีนะครับ
มาอีกแล้วคุณแม่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ ข้าว กับเขากับน้ำแม่อยากให้กินแม่เอามาตอนมาค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากให้น้องแท็กซี่ บอแม่นั่นมาเอาเองซะหนูว่าน่ะ มึงเดี๋ยวมาไปแท็กซี่ มาเดี๋ยวนี้ก็นั่งมา โอ้ยใส่ส่งท่านมา
ครับขอบคุณเรือมาน้ำใจที่ว่ากับแดนเซอร์และศิลปินทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ให้ไหมแม่มีอีกไหมคะ ให้ไหมแม่
ในช่วงนี้นะครับเชิญน้องตูนแสงทอง แม่เนมอเมริกาให้แพรวพัน2,000 บาท ดอกจานบานแล้วต้นหอมงามต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนขึ้นหอดใจคนจนที่เคยติดต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานแล้วต้นหอมงามต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนขึ้นหอดแต่ใจคนจนที่เคยติดต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อเดือนกายที่ยังจำได้แต่ต้นกระโดดสัญญาอยู่ข้างกองโพน้ำตาไหล คนรัก ไปไป กันหัวน้องลาเจ้าพ่อมาสัญญาเธอ ดอกจานบานลาคนเดิมที่เราเคยเปิดกบตาตา ไม่ต้องห่วง สองรอบมีอยู่จริง จำไว้ไม่ได้มีฮุกมาใหม่มันช่วยได้
บรรยากาศเก่าบรรยากาศเดิมพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับพี่อั๋นจ้า นี่ เลิกงานเสร็จก็จะแวะเซเว่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ซื้อของกินที่เซเว่นนะครับ นี่แหละครับผม วิถีชีวิตหมอลำฝากท้องไว้กับเซเว่นครับ วันนี้เสร็จงานที่อำเภอองครักษ์นะครับ แล้วก็จะเดินทางไปต่อนะครับ ที่ ยโสธรนะครับ กลับบ้านนะครับ ในรอบหลาย ๆ วันนะครับ ผมเจอกันเด้อยโสธรจ้า สวัสดีครับโอ้ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนอ๋อสวัสดีคุณพ่อ วัยคุณครูหนุ่มวัยเกษียณ นี่ ไปใส่นอ
หนุ่มกว่าตอนครูอีกเขาว่า
หนุ่มก็ตอนครูอีก <laughs> จริงๆจริงๆ หนุ่มก็ตอนครูอีกแม่เจ๋วทำกับข้าว แมนซ้ำใส่ละแมนซ้ำ ต้มไข่ ปลา วง โอเคครับทุกคนเต้ยรังสิมันก็มาเล่นน้ำจะกลับบ้านนะเต้ย
ครับผม
โอเค
บ้านไหน
บ้านไหนเนี่ยบ้านครูมิ้นเหรอ
เปล่าครับ บ้านร้อยเอ็ดครับ
บ้านร้อยเอ็ดมีสองบ้าน คนหลายบ้านกันเลย ครับผม
ใครว่าร้อยเอ็ด